สวัสดีครับ ผมชื่อศาสนาจารย์กิติวุฒิยาปัน ผู้ประสานงานคริสตจักรภาคที่ 9 สภาคริสตจักรในประเทศไทย และรองประธานคริสตจักรภาคที่ 9 วันนี้ผมขอบคุณพระเจ้าที่จะมีโอกาสได้หนุนใจพระวจนะ และก็เป็นพยานชีวิต ซึ่งวันนี้ผมมีหัวข้อที่ชื่อว่าพระเจ้าทรงเป็นความหวัง ผมได้มีโอกาสได้มารับใช้พระเจ้าที่ จังหวัด nakornsrithammarat มา 21 ปี ซึ่งคริสตจักรภาคที่ 9 ในปัจจุบันนี้มีคริสตจักรอยู่จำนวน 13 แห่ง มีหมวดคริสเตียนอยู่ 4 แห่ง และมีจุดประกาศอีก 5 แห่ง พื้นที่ในการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้ามีทั้งจังหวัด nakornsrithammarat และก็จังหวัด บางอำเภอของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็บางอำเภอของ จังหวัดกระบี่ การรับใช้พระเจ้าที่นี่ก็ เป็นความตั้งใจในการที่จะรับใช้องค์พระเป็นเจ้าที่นี่ ซึ่งเห็นถึงกลุ่มพี่น้องคริสเตียนที่อยู่ที่นี่ก็มีจำนวนไม่มาก เมื่อมีการประกาศพระกิตติคุณผ่านทางมิชชันนารี ที่มาประกาศที่นี่ก็เป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนับว่าเป็นร้อยกว่าปี ซึ่งผู้รับใช้เหล่านี้ก็มีความอดทนทุ่มเทเอาจริงเอาจัง และก็ประกอบไปด้วยความเชื่อความหวังพระเมตตาคุณของพระเจ้าผู้ซึ่งพระชนอยู่จะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตและก็นำคนเหล่านี้มาพบกับความรอดได้ ความหวังที่เกิดขึ้นในหัวใจของผมปัจจุบันนี้ อย่างที่เราทราบนะครับ ประชากรของจังหวัด nakornsrithammarat มีจำนวนมากกว่า 1,500,000 กว่าคน มีคริสเตียนประมาณ 0.3% เท่านั้น เป็นพี่น้องชาวพุทธ 94% เป็นพี่น้องอิสลาม 5.7% มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้การประกาศพระกิตติคุณที่นี่ ไม่เพิ่มจำนวนพี่น้องสมาชิกขึ้นเท่าที่ควร อาจจะมีสาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากรากฐานของความเชื่อของพี่น้องที่ พี่น้องชาวพุทธที่เข้มแข็งมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีจุดศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องที่นี่ก็คือวัดพระ มหาธาตุ และนอกจากนั้นยังมีมัสยิดที่กระจัดกระจายทั่วจังหวัดมีมากกว่า100 กว่าแห่ง แต่อย่างไรก็ตามผมก็มีความเชื่อความหวังใจว่าพระเจ้าจะทรงเปลี่ยนแปลงดินแดนนี้ให้เป็นดินแดนแห่งพระพรของพระเจ้า และก็จะมีผู้คนที่รู้จักพระเจ้าอย่างมากมายมากยิ่งขึ้น วันนี้ผมถือโอกาสที่จะเป็นพยานชีวิต ของผมเองที่พระเจ้าได้ทรงอุ้มชูและก็ช่วยเหลือในครอบครัวของผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำให้ผมเห็นถึงความรักความยิ่งใหญ่และการอัศจรรย์ที่พระเจ้าได้ทรงช่วยในการที่จะทำให้ชีวิตของผมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวทั้ง5คนนะครับ แล้วก็ทำให้เรามีประสบการณ์กับพระเจ้า อยากจะหนุนใจด้วยพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมสดุดีบทที่ 23 จากข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสนพระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปดิน ริมน้ำแดนสงบทรงฟื้นจิตวิญญาณของข้าพเจ้าและทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรมเพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินตามหุบเขาเงามัจจุราชข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆเพราะพระองค์ทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้อาจจะมีนักเทศน์หลายๆคนได้ใช้พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เทศนาหนุนใจ ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งหลายท่านก็อาจจะได้ฟังอยู่บ่อยๆแต่อย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่าพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เมื่อประสบการณ์ชีวิตของผมที่ผมได้รับอุบัติเหตุเมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมานี้นะครับ ผมและครอบครัวภรรยาลูกชาย1คนลูกสาวอีก2คนนะครับรวมทั้งหมด5คน เรากำลังเดินทางกลับจากจังหวัดภูเก็ตที่จะมานครศรีธรรมราชซึ่งอยู่ในช่วงของกิโลที่38นะครับขอโทษ38ที่จะมาถึงที่นครเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นสำหรับ การกลับบ้านของเราในคืนนั้นเพราะว่าคืนนั้นเป็นช่วงเวลา1 ทุ่มนะครับฝนก็ตกไฟฟ้าก็ดับ แล้วก็ เราก็ขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็แตะเบรกแล้วก็ทำให้รถเสียหลัก แล้วก็รถก็หมุน ไม่รู้กี่รอบนะฮะแล้วก็ รถก็ไปฟาดสิ่งที่กีดขวางบนถนนแล้วก็หลังจากนั้นก็ตกลงไปในน้ำลึกประมาณ5 เมตรนะฮะทีนี้ก็หลังจากนั้นชีวิตของเราก็ตะเกียกตะกายออกจากน้ำกันเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดแต่กำลังคิดถึงพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ว่าเมื่อเรา มีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างนี้แล้วก็พระเจ้าทรงช่วยกู้เราอย่างไรในขณะที่ชาวบ้านจำนวนมากกว่า30กว่าคนได้มาช่วยเรา แต่เราก็เห็นถึงการทรงช่วยของพระเจ้านะครับในเวลานั้นแล้วก็ชาวบ้านทุกคนก็บอกว่า ทุกครั้งเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นณจุดนี้หรือบริเวณนี้ก็จะมีพี่น้องเสียชีวิตมากกว่า30กว่าคนแล้ว และในขณะเดียวกันก็เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่ผมเห็นถึงพระคุณของพระเจ้าในการทรงช่วยว่าครอบครัวของเราไม่ได้รับความบาดเจ็บอะไรนะครับทุกคนก็ปลอดภัยดีทุกอย่างแล้วก็เพียงแต่ว่าพา รถยนต์ของเราที่ได้รับความเสียหายเท่านั้น สิ่งนี้นะครับทำให้ผมเห็นถึงความรักเห็นถึงพระเมตตาคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงปกป้องอบอุ้มนะครับซึ่งในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย พูดถึงเรื่องของ การที่เราได้รับการอุ้มชูจากพระเจ้าชีวิตของเราก็เหมือนกับลูกไก่ที่แม่ไก่กำลังอบอุ้มเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจะถูกอันตรายที่กำลังวนเวียนอยู่นั่นก็คือมารซาตานที่จะเข้ามาที่จะเป็นเงามัจจุราชที่จะเอาชีวิตของเราไป ดังนี้นะครับก็เห็นถึงพระคุณความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงช่วย ครอบครัวของเราให้ปลอดภัยผมจึงเป็นคำพยานนี้นะครับก็คือว่าชีวิตที่ มีความหวัง อยู่ในพระเจ้าอยู่เสมอเนี่ยนะครับเป็นหัวข้อที่ผมกำลังหนุนใจแล้วก็เป็นคำพยานในชีวิตว่าพระเจ้าทรงเป็นความหวัง ในชีวิตของเรา นะครับเพราะว่าการที่เราประสบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้นะครับเราได้เห็นถึงเหตุการณ์ เมื่อเราย้อน กลับไปถึงเรื่องอดีตนะครับเราก็พบว่าการทรงช่วยของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงช่วยชีวิตของเราอย่างไร ดังนั้นเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ มีโอกาสได้ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าอยู่3ข้อด้วยกันนั่นก็คือว่าประการแรกก็คือว่าชีวิต จะต้องเป็นชีวิตที่พึ่งพิงพระเจ้า นั่นหมายความว่าชีวิตของเราจะต้องเป็นชีวิตที่ พึ่งพิงพระเจ้าทุกเวลาทุกโอกาส เส้นทางของชีวิตที่เราจะเดินไปนั้น เราจะอาจจะเผชิญกับปัญหาอุปสรรคหรือเหตุการณ์ต่างๆมากมายแต่เราจะเป็นชีวิตแห่งความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าและก็พึ่งพิงพระเจ้า ประการที่สองชีวิตจะต้องเป็นชีวิตที่ขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอ นั่นหมายความว่าเมื่อย้อนกลับมองไปเรื่องอดีต นะครับมีสิ่งดีมากมายที่เกิดขึ้นว่าพระเจ้าทรงช่วยเราทำให้เราสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตการต่างๆของชีวิตได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่ผมประสบอุบัติเหตุกับครอบครัวนั้นนะครับก็ทำให้เห็นถึงพระคุณความรักเมื่อย้อนกลับไปก็เห็นถึงการทรงช่วยของพระเจ้าทรงนำในการที่จะให้เราสามารถที่จะพ้นกับวิกฤตนั้นด้วยใจที่เราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้า ประการสุดท้ายที่ผมอยากจะขอบคุณพระเจ้าก็คือว่า ชีวิตของเราต่อจากนี้ไปเราจะต้องเดินไปด้วยความเชื่อความหวังอยู่ในพระเจ้าอยู่เสมอไม่ว่าเราจะเผชิญกับวิกฤตการณ์ต่างๆในชีวิตของเราปัญหาชีวิตใดๆแต่เราก็ยังจะมีความหวังอยู่กับพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงสถิตทรงนำและอวยพรเราดังนั้นอยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายให้มีความเชื่อความหวังใจอยู่ในพระเจ้าอยู่เสมอว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่พระชนอยู่ก็ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพระพรทุกท่าน สวัสดีครับ